มาพยัคฆ์หลายนรสิงห์88หนีแล้วจ้า
หนีได้ไหมหนีได้หนีไป มาแล้วมาแล้วพี่น้องทหารเรือไปแล้วทหารเลยทหารเรือทหารเรือมาแล้วพี่น้องเชียร์หน่อยขณะนี้ทหารเรือใส่เสื้อใช่ไหมอยู่ร่องสีแดงรู้ตัวไหมเราเริ่มอ่อนเริ่มพัดขึ้นมาว่ายังไงเทพนรสิงห์พยัคฆ์ร้ายเป็นเลือดตายแห่งลุ่มน้ำป่าสักขณะนี้มองด้วยสายตาขณะนี้ยังเหลื่อมล้ำอยู่ประมาณนี้หัวเรือเริ่มสมันเกินเสมอกันขึ้นมาแล้วเว้ย
150 เมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นชัยตอนนี้ประตูกำลังจี้ขึ้นมาประตูกำลังจี้ขึ้นมาส่วนอีกลำหนึ่งในน้ำกรุงเทพนรสิงห์เป็นแบบตอนนี้ตีแห้งเสียงหนีตีแห้งเสียงหนี50 เมตรสุดท้ายให้สิเป็นไทยอาจารย์เอ้
50 เมตรสุดท้ายยังดูกันไม่ออกยังดอกก็ไม่ได้ตอนนี้สู้ซี่สู้ซี่แปรดูแปรแปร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 และแล้วเรือทั้งสองลำ
ย
พุ่งเข้า
พุ่งเข้า
เส้นชัย
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ นะโอ้โหนะฮะ
คู่แรกก็